สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Nerdy Flyer ครับ วันนี้จะพาไปรีวิวนะครับสายการบิน VietJet Air นะครับ ซึ่งจะบินจาก terminal ใหม่ของสนามบินนานาชาติกระบี่ครับ ซึ่งเป็น terminal ที่เพิ่งเปิดใช้ไปไม่นานนี้เองนะครับ ซึ่งสนามบินแห่งนี้ก็เป็นสนามบินที่เดิมครับ แต่เปลี่ยนแปลงใหม่เนื่องจากสายการบินสนามบินกระบี่ได้รับการพัฒนามากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสนามบินนานาชาตินะครับ ก็จะมีทั้ง terminal ต่างประเทศและก็ terminal ภายในประเทศที่อยู่ในที่เดียวกันเนาะ ซึ่งวันนี้ก็เราก็จะ straight ไปที่เช็คอินของ VietJet Air เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีสายการบินก็ประมาณหนึ่งครับที่ให้บริการก็เกือบจะทุกสายการบินเนาะก็เป็นทั้ง Lion Air VietJet Air Bangkok Airways นะครับ Thai Smile นก Air นะครับ ก็มีครบแทบจะทุกสายการบินส่วนต่างประเทศก็มีหลายสายการบินนะครับ เช่น Fly Dubai แล้วก็สายการบิน Charter Flight อื่นๆ แล้วก็สายการบินจากประเทศจีนครับ ภายในสนามบินก็ถือว่าสะอาดเลยทีเดียวนะครับ เป็นสนเป็นสนามบินใหม่ มีอุปกรณ์ต่างๆ ครบครันทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ร้านอาหารที่ยังยังมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พอสนามบินเปิดใหม่ไอ้ terminal ใหม่นะครับ ก็ก็จะมีเพิ่มเข้ามามากขึ้นครับ ทั้งที่เป็นขาออกและขาเข้านะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปใช้บริการกันได้ครับ ถ่ายเป็น สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินกระบี่นะครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับโดยสายการบิน Thai VietJet นะครับ เป็นเที่ยวเช้า แต่ว่าวันนี้เรากำลังจะไปใช้ผู้โดยสารขาออกอันใหม่เนาะ เป็นเป็นตึกใหม่ของสนามบินกระบี่นะครับ ซึ่งวันนี้เที่ยวบินเราจะเป็นเที่ยวบินไปสนามบินสุวรรณภูมิเวลาแปดโมงเวลาเก้าโมงสิบห้านาทีครับ flight เราจะเป็น flight ที่ วี ซี วี แซด สาม สี่ หนึ่งครับ อ่า อ่านี่เป็นไป gate ซี ห้าหกเจ็ด เป็นภายในประเทศ อ่าตอนนี้มีมีร้านอาหารมาเปิดวันก่อนไม่มีตรงไหนใช่มันเพิ่งเปิดไม่กี่วัน
รัชพร มิ
อ่าเห็นไหมความใหม่ แต่ก่อนวันตอนมาครั้งแรกยังไม่มีอาหารตอนนี้มีพวกคาเฟ่นะครับ สามารถขึ้นมากินได้ Coffee Club Zurich Bread โตปิโกอ่ามาสนามบินกระบี่จะค่อนข้างเหมือนกับ อะไรนะ อันนั้นนิดนึง อะไรแล้วโทรกดไปลงนี้กันไปลงลิฟต์ไหมไปลงนี่นี่ก็ได้ไปทางนี้ไหมไม่กลัวไปได้เรื่องเนาะ <laughs> ถือให้ดีดีถือ จะเป็นเพจที่ไป domestic นะครับ ถ้าเป็นเพจไป international จะเป็นอีกอันหนึ่ง โอเค ตอนนี้มาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นโถงผู้โดยสารภายในประเทศ อันนี้จะเป็นทางเชื่อมนะ แต่ข้างในก็จะเป็นข้างในจะเป็นระหว่างประเทศ ตอนนี้มีผู้โดยสารมาประมาณหนึ่งรอหลาย flight ทั้ง flight ไทยสมายแล้วก็ flight ไทย VietJet ส่วนอาคารสินค้า ตอนนี้ก็ร้านค้าก็มีมากขึ้น ตอนนี้ก็มีโปสการ์ดอืมไม่ค่อยมีอะไรอื่นร้านนี้มีร้านไอติมเครปนะครับ แล้วก็เป็น Grab and Go
ที่เห็นเครื่องบินลำตรงนั้นนะครับ ก็เป็นเครื่องบิน VietJet นะครับที่เดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เป็นเครื่องบิน Airbus เอ สามสองหนึ่ง นั่นเองนะครับ ที่กำลังจะมารับเรากลับไปยังสุวรรณภูมินะครับ เป็นเที่ยวเป็นเครื่องบินประเภท Airbus ตระกูล Airbus เอ สามสองศูนย์ นะครับ แต่ว่ามีขนาดลำตัวที่ยาวกว่านะครับ สามารถรับผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นจากเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ปกติที่เราจะเห็นได้จากสายการบิน VietJet สายการบิน Air Asia แล้วก็สายการบินไทยสมายนะครับที่ให้บริการภายในประเทศไทยครับ
Inside of you, feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move, you make me move. You got it all inside of you.
นี่ก็ใกล้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับ สามารถไปเข้าแถวบริการขึ้นเครื่องได้นะครับ ตอนนี้สายการบิน VietJet Air จากที่บินปัจจุบันที่ขึ้นมาเนี่ยก็ยังก็ไม่ได้มีการแบ่งโซนแล้วเนาะ ถ้าใครก็จะแบ่งตามที่นั่งมากกว่านะครับ ก็ใครขึ้นที่นั่งไหนก็ลองฟังการประกาศดูนะครับ เพื่อที่ได้ขึ้นตามลำดับที่นั่งเนาะ แล้วก็ไป enjoy บนเครื่องได้อย่างสบายใจนะครับ สนามบินกระบี่นะครับ มันมีทางเดินแบบนี้นะครับ ช่วงหนึ่งก็เป็นแบบเห็นข้างนอกได้มีกระจก อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นแบบไม่มีกระจกนะครับ ก็มีความหลากหลายกันออกไปครับ
Fasten your seatbelt, put your seat back upright, stow your tray table, and open the window. Mobile phones and electronic devices must be turned off or switched to flight mode.
และแล้วก็ถึงเวลากลับสุวรรณภูมิแล้วนะครับ กัปตันก็นำเครื่อง pushback ออกจากหลุมจอดครับ แล้วก็ไป take off อย่าง รันเวย์นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้สนามบินกระบี่เนี่ยก็มีการทำที่จอดนะครับของลำของเครื่องบินเนี่ยมีหลายให้มีหลายลำเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีความสวยงาม แล้วก็การออกแบบที่เข้ากับสถาปัตยกรรมของท้องถิ่นมากขึ้นนะครับ จะเห็นได้จากว่าสนามบินกระบี่มี ลักษณะที่ค่อนข้าง คล้ายๆกับ หัวเรือนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ที่เป็นสนามบิน terminal เก่าเนี่ยก็กำลังสร้างอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีความสวยงาม แล้วก็สามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นและจากหลายประเทศเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้สนามบินกระบี่นะครับก็เป็นสนามบินแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญในการรับผู้โดยสารจากทั่วโลกครับ
ใช้ให้สวมผ้าคลุมศีรษะเช่นนี้ And emergency teaching to assist sleep in overhead like this. สวมขัดด้านหน้าเข้าด้วยกันและปรับสายรัดรอบเอวให้แน่น Clip on the waistband and pull tight. เมื่อพร้อมออกจากเครื่องบินให้ดึงแถบสีแดงด้านหน้าเพื่อช่วยพองลม At the exit before leaving the aircraft, pull the red sash to inflate the life vest. ถ้าระบบพองลมปกติไม่ทำงานให้เป่าท่อลมนี้ If emergency fail, blow to the tube. นี่คือหลอดไฟและหน่วยสลับปากการเรียกขอความช่วยเหลือ There's light and a whistle contact attention. เครื่องบินลำนี้มีทางออกฉุกเฉินแปดทางค่ะโปรดสังเกตทางออกฉุกเฉินที่อยู่ใกล้ท่านที่สุด There are eight exits on this aircraft. Please look to the nearest exit. สองทางออกฉุกเฉินด้านหลัง Two exits in the rear. สี่ทางออกฉุกเฉินตรงกลาง Four exits in the middle. และสองทางออกฉุกเฉินด้านหน้า Two exits in the front. ในกรณีที่ต้องอพยพเครื่องบินโปรดทิ้งสัมภาระทั้งหมดไว้บนเครื่องบิน During evacuation, leave all your belongings. หากมีความผู้โดยสารกรุณาก้มต่ำและเดินตามไฟฉุกเฉินซึ่งจะนำท่านไปยังประตูออกที่ใกล้ที่สุด If you smoke in the cabin, please belong and follow the select to the nearest exit. กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยซึ่งอยู่ในกระเป๋าด้านหน้าที่นั่งของท่าน Please read the safety information card pocket in front of you carefully. ขอบคุณค่ะ Thank you. ท่านผู้โดยสารคะที่เมืองไทยเวียดเจ็ตเป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, smoking is prohibited for all Vietjet air flights, including e-cigarettes and vaporizer. Thank you.
អាចច្លាប់ហើយអាដេកអាទឹកលៀនវាឡើងឆ្អែតទេអាសវណ្ណភូមិយប់ដល់ភ្លឺយប់ដល់ភ្លឺម៉ោងមួយម៉ោងពីរមកដល់ដល់ហើយនៅមាន
<laughs>
អោ
អូ
โดยในวันนี้นะครับกัปตันก็ take off ไปทางทิศใต้ของจังหวัดกระบี่นะครับ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปยัง จังหวัดนครศรีธรรมราชและมุ่งขึ้นเหนือนะครับ ไปยังกรุงเทพมหานครก็ผ่านนครศรีธรรมราช แล้วก็สุราษฎร์ธานี แล้วก็ชุมพรนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ สอง วันในช่วงที่อยู่ในจังหวัดกระบี่เนี่ยก็มีฝนแทบทุกวันเลยครับ แต่วันนี้ก็เป็นเมฆซะส่วนใหญ่แต่ยังไม่เป็นเมฆฝนเนาะ ยังไม่มีฝนตกนะ เวลาที่ผม take off อยู่ก็ได้เห็นเมฆที่ใหญ่มากขึ้น แล้วก็สวยงามนะครับในทีเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็สีเขียวสวยเหมือนกันนะครับ ก็ระหว่างที่บินนะครับก็จะไปออกที่อ่าวไทยก็จะเห็นทั้งเกาะต่างๆในอ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยนะครับ เกาะพะงัน แล้วก็เกาะเต่านั่นเอง ก็ระหว่างเส้นทางบินก็ ขอให้มีความสุขกับการชมวิวในระหว่างเส้นทางบินกับสุวรรณภูมิกันนะครับ
Feel it to be true. And when you dance, I'm
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับและด้านทางด้านขวาของปีกเครื่องบินนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยาและก็ระยองนะครับ ข้างล่างถ้าเห็นไปไกลๆก็จะเห็นสนามบินอู่ตะเภานะครับ ซึ่งอยู่ในเขตระหว่างจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อเดินทางไปอีกก็จะเห็นเกาะต่างๆนะครับของจังหวัดชลบุรี เห็นแหลมบาลีไฮของพัทยา แล้วก็ตลอดจนเกาะต่างๆที่อยู่ในจังหวัด และก็เห็นแหลมฉบัง ตลอดจน อำเภอศรีราชา แล้วก็จังหวัด ฉะเชิงเทราก่อนที่จะ landing สู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
You make me move. You make me move.
You got it all inside of you.
อันนี้นะครับตรงใกล้สุดนี่ก็จะเป็นเกาะไผ่นะครับ เกาะตรงกลางข้างในใกล้กับแผ่นดินใหญ่ก็จะเป็นเกาะล้าน และก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่เป็นเวิ้งๆนะครับ ก็จะเป็นพัทยาเมืองพัทยานั่นเองนะครับ ถัดมาใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็นเกาะสีชังนั่นเองนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับพัทยาเหมือนกัน สามารถไปเที่ยวกันได้โดยการล่องเรือไปนะครับ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ผ่านพัทยามาตอนนี้เราก็เข้าสู่แม่น้ำบางปะกง และนั่นก็หมายความว่าเราใกล้สุวรรณภูมิมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับ ตอนนี้เมฆใหญ่ๆก็น้อยลงไปแล้ว ก็เหลือแต่เมฆตัวเล็กๆนะฮะ อันเล็กๆนะฮะ ก็มีอากาศวันนั้นก็มีอากาศที่สวยงามนะครับ มีเมฆลอยอยู่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เห็นเหมือนก้อนปุยฝ้ายนะฮะ ก็สวยงามมากเลยครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเห็นไร่นานะฮะ แล้วก็ท้องฟ้าสวยงามครับ
ท่านผู้โดยสารคะเรากำลังนำเครื่องลงสู่ท่าอากาศยานกรุณาตรวจสอบอีกครั้งว่าท่านได้รัดเข็มขัดนิรภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขอความกรุณาท่านผู้โดยสารห้ามนำเครื่องชูชีพออกจากที่เก็บยกเว้นไม่ได้รับคำแนะนำจากพนักงานต้อนรับขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, we will be landing in a few minutes. Once again, please check that your seatbelt is firmly fastened. Please be informed that passenger are not to remove the luggage from its location under its cabinets by cabin crew. Thank you.
ครับ ก็มาถึง Final Chapter ของรีวิวในกันนี้นะครับ ก็ กำลังจะ landing สู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศนะครับเราก็ landing ฝั่ง เขตลาดกระบังนะครับ สู่อำเภอ บางพลีจังหวัดสมุทรปราการที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองนะครับ ก็ก็จะเห็น วิวทางด้านขวาของปีกนะครับ ก็จะเห็นเมืองกรุงเทพมหานครที่อยู่ด้านขวาปลายๆใกล้ๆกับ เมฆปลายๆเลยครับก็ค่อนข้าง ขมุกขมัวหน่อยเนาะแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ความเขียวขจีนะครับของต้นไม้นะครับ เพราะว่าฝนตกนั่นเองนะฮะก็กรุงเทพเพิ่งผ่านฝนตกมาไม่กี่วันนะครับ ลองไปดูครับระหว่าง landing บรรยากาศจะเป็นไงครับผม
នេះពួងយកមក ចាប់ប្រាំងចាប់ប្រាំង ចាប់ប្រាំង ចាប់ប្រាំង ប្រាំងស៊ី
ក៏ក៏ក៏ជី
ចូលពួងកោទៀត អាថាប្រើ A B S
អានោះអានោះជាមក
ท่านผู้โดยสารครับ ขอต้อนรับสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เวลาท้องถิ่นขณะนี้คือ สิบนาฬิกาสามสิบนาที อุณหภูมิภายนอก สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย ขณะนี้ท่านสามารถ
All inside of you. Feel it to be true.
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามมาจนถึง วินาทีนี้นะครับ ก็แล้วก็ขอ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามกันตลอดมานะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไร แล้วก็มีคำติชมใดๆนะครับ ก็สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วก็จะนำไปพัฒนาและหาคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์ที่ดีๆมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันตลอด และต่อเนื่องนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ แชร์วิดีโอนี้ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ดูกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Nandy Flyer จาก daytravelpro ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้และสวัสดีครับ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.